สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ นิตยสารหวยงวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองห้าหกสามค่ะ ก็จัดรวบรวมมาตามที่พบเจอข้อมูลนะคะ ที่เราดูกันเนาะ ก็ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ เริ่มกันที่เสือตกถังนะคะ สำหรับนักวิ่งเนาะ เสือตกถัง ให้วิ่งห้านะคะ มือหนักนะคะ ให้ห้า รองหกและก็เจ็ดนะคะ แล้วก็ตัวที่เขาเน้นสุดๆเลยนะคะ ก็จะมีที่วงกลมไว้นะคะ แล้วก็ บนล่างด้วยนะคะ ก็จะมีตัวเน้นให้นะคะ แล้วก็ยังมีสามตัวตรงด้วย แล้วก็ยังมีตัวที่เขา เล็งไว้นะคะ คาดว่าน่าสนใจก็คือ เจ็ดห้าสี่นะคะ เจ็ดห้าสี่ ในงวดนี้เจ็ดห้าดังระเบิดระเบ้อเลยนะคะทุกคนก็ อาจจะพลิกล็อกไปตัวอื่นก็ได้นะคะ ต่อมาค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเลขของ อาจารย์เทียนซื่อนะคะ งวดที่แล้วก็ ไม่แน่ใจว่าลงให้เพื่อนๆหรือเปล่า แต่ว่างวดที่แล้วเข้าจริงนะคะ เข้าที่หกหนึ่งนะคะ เข้าที่หกแล้วก็หกหนึ่งนะคะ งวดที่แล้ว ในงวดนี้นะคะ เขาให้เด่นสามค่ะ เขาให้เด่นสามก็จะเป็นอ่าสามสี่ สามหก และก็สามแปดนะคะ ในงวดนี้นะ แคปหน้าจอนะคะ ต่อมาค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเลขล่างชุดเต็มนะคะ ของแอดมุกนะคะ ดูที่แถวล่างเลยค่ะ แคปหน้าจอเลยนะคะ ต่อมาค่ะ แต๋วจ๋านะคะ งวดที่แล้วแต๋วจ๋าให้เด่นสามตัวคือศูนย์สี่หกนะคะ ก็เข้าที่หก ได้ที่หกหนึ่ง คู่ชุดสองตัวด้วยนะคะ ส่วนงวดนี้นะคะ แต๋วจ๋าให้สามเจ็ดเก้านะคะ เป็นตัวเด่นเนาะ แล้วก็คู่ชุดนะคะ สองตัว แล้วก็ชุดสามตัว ด้วยนะคะ แคปหน้าจอนะคะ <coughs> ต่อมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลของอาจารย์สุทธิโชคนะคะ ก็เป็น ข้อมูลจากพิชิตชัยนะคะ เลขในช่อง <coughs> ทรงกลมนี้นะคะ ก็จะมีเลขที่เด่นๆเลยคือ ห้า แล้วก็ เจ็ด นะคะ แล้วก็ตัวรองคือ สอง สี่ แปด แล้วก็นำมาจับคู่ชุด สอง ตัวบนอยู่ในช่องสีเหลืองนะคะ เป็น กล่องสีเหลืองนะคะ ก็จะมี สอง สี่ สอง ห้า สอง เจ็ด สอง แปด สี่ ห้า สี่ เจ็ด สี่ แปด ห้า เจ็ด และ ห้า แปด แล้วก็ แปด เจ็ด นะคะ จริงๆงวดนี้ แปด เจ็ด ชนกันหลายหลายท่านหลายอาจารย์มากเลยนะคะสำหรับเลข แปด เจ็ด เนาะ แล้วก็อาจารย์บอกว่าเน้นสี่นะคะ เน้นสี่ไว้ก่อนนะคะ สี่ หนึ่ง สี่ ห้า นะคะ ก็จะมีตัวที่เน้นให้ใน ช่องนะคะ ในช่องแล้วก็มีหวยเบิ้ลแล้วก็ หวยพวงติดมาด้วยนะคะ ชอบเบิ้ลกันเหลือเกินนะคะ ไม่หน้าก็หลัง ไม่บนก็ล่างนะคะ หวยสมัยนี้นะคะ ต่อมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นอาจารย์เทียนซื่อนะคะ ที่มาเต็มเต็มใบนะคะ เต็มเต็มชุดนะคะ ก็จะมี สามหนึ่งหกเก้า นะคะ แล้วก็จะมีแถบสามตัวด้านบนนะคะ หกเก้า แล้วก็มีด้านล่างแถมมาด้วยนะคะ เนาะที่บอกไปนะคะ แล้วก็จะมีเลขเด่นด้วยนะคะ แล้วก็มีเลขล่างด้วยอีกนะคะ เลขด้านล่างนี้ก็คือ เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าหก เก้าเจ็ด นะคะ เขาให้ เด่นที่ เก้า นะคะ <coughs> ต่อมานะคะ โค้งสุดท้ายนะคะ ให้เด่นบน หนึ่ง แล้วก็ ห้า นะคะ แล้วก็ยังมีคู่ชุดรวย แล้วก็ชุด สาม ตัวด้วยนะคะ มีเบิ้ลด้วย เลขล่างให้เด่น ห้า แล้วก็ หก นะคะ แคปหน้าจอนะคะ ต่อมานะคะ นิตยสารลาภลอยค่ะ ให้เด่นคือ หกสาม แล้วก็ ห้าสาม นะคะ มาชัวร์ๆ หกเจ็ด ห้าเจ็ด นะคะ ห้าหกเจ็ด ห้าห้าเจ็ด นะคะ แล้วก็จะมี สอง ตัว ล่างด้วยนะคะ ห้าเจ็ด เก้าเจ็ด แล้วก็ ห้าเจ็ด มาชัวร์ๆนะคะ ไม่มั่วนิ่ม แล้วก็มีเน้นมาอีก ห้าหก แล้ว เก้าหก นะคะ ก็จะบอกว่า ห้าเจ็ด มันดังมากนะคะทุกคน ห้าเจ็ด นี่เป็นอะไรที่ดังมาก ก็คงจะไม่มาแล้วนะคะ เพราะว่ามันเด้งมันมันแบบมัน ดังจริงๆนะคะ <coughs> ต่อมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นเสียนายเนาะสำหรับ เลขท้ายสองตัวรัฐบาลนะคะ จากแอดมุกนะคะ ก็ขอบคุณข้อมูลจากแอดมุกด้วย เด่นสองตัวนะคะคือสามแล้วก็แปดนะคะ คู่ชุดสามเจ็ด แปดเจ็ด สามเก้าแล้วก็แปดเก้าคือจะบอกว่าแปดเจ็ดเนี่ย ติด ชนมาหลายท่านมากเลยนะคะแปดเจ็ดมาล่างก็เยอะนะคะชนบนก็มีนะคะ แปดเจ็ดในงวดนี้แต่ก็กลัวมันไม่มานะคะเดี๋ยวจะเป็นเหมือนงวดชนมากๆที่เก้าเจ็ดแต่ออกตัวอื่นนะคะ ก็มี ทาง กองฉลากนะคะก็ไม่รู้ว่าจะชอบเลขใดนะคะเป็นพิเศษขอให้ชอบเลขที่เราพิเศษด้วยแล้วกันจะได้ถูกนะคะ ต่อมาค่ะอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลของศิษย์หลวงพ่อเนืองนะคะ สามตัวในกล่องนี้นะคะในกล่องด้านบนช่องด้านบนนะคะสองห้าเก้าเนี่ยจะเดินที่หนึ่งร้อยสิบหน่วยนะคะไม่หลักร้อยก็หน่วยแล้วก็ หลักสิบนะคะงวดนี้สองห้าเก้านะคะแล้วก็มีคู่ชุดสองตัวติดมาด้วยนะคะก็จะเป็นคู่ชุดที่มาในทุกงวดอยู่แล้วนะคะ แคปหน้าจอนะคะ ต่อมานะคะรวยเละค่ะสองตัวให้สี่และหกนะคะก็ส่วนใหญ่เดินที่ล่างนะคะแต่ก็ขึ้นบนได้ด้วยนะคะขึ้นบนได้ด้วยไม่ใช่ว่าไม่ขึ้นบนนะคะ ก็เด่นสี่แล้วก็หกคู่ชุดสองตัวแถบ ที่เด่นสี่แล้วก็หกนะคะก็ ดูนะคะดูไปก่อนเนาะแต่เขาเคยเดินดีแล้วก็มีสะดุดนิดหน่อยนะคะ ก็อาจจะกลับมานะคะอาจจะกลับมาเดินดีอีกครั้งไม่แน่นะคะ ต่อมานะคะยุคทับทิม ทองแรงรวยนะคะเด็ดเด่นฟ้าดินชุดสองตัวเฮงนะคะ จะบอกว่า ชุดนี้ก็ดูตรงที่เขาให้ตัวเด่นมานะคะเขาให้เด่นสามกับแปด หนึ่งแล้วก็หกแล้วก็สี่นะคะไปจับคู่ชุด ได้นะคะ เลขในตารางเขาเนาะ ก็ ใช้ได้นะคะ ให้เด่นมากที่สุดคือชุดสามแปดนะคะ แล้วก็มีชุดสามตัวแล้วก็สองตัวนะคะ เพื่อนๆก็ไปดูนะคะว่าชอบอะไรแบบไหนชอบเลขอะไรนะคะ ต่อมาค่ะ เสือตกถังนะคะ เสือตกถังพลังเงินดีนะคะ งวดที่แล้วก็เข้านะ งวดนี้ให้เด่นหกแล้วก็หนึ่งเป็นตัวรองนะคะ งวดที่แล้วหกมาแล้วทั้งหลักร้อยแล้วก็หลักสิบ ในงวดนี้หกจะมาได้อีกไหม ยังจะมาอีกไหมนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ค่ะ คู่เซตสามตัวแล้วก็สองตัวนะคะ ถ้าใช้อยู่ติดตามอยู่ก็แคปหน้าจอเลยค่ะ โอเคค่ะ นี่ก็จะเป็นข้อมูลทั้งหมดนะคะสำหรับ นิตยสารหวยงวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองห้าหกสามนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ พบกันในคลิปถัดไป สวัสดีค่ะ